นี่นะจ๊ะเป็น น้องของพี่จอนจ้า ตอนพี่จะมาร้องเพลงอะไรนะ
แต่
พี่จะมาร้องเพลง สวัสดีทุกคน พี่จะมาร้องเพลง งัดทางงัดทางงัดทางงัดนะคะ ไปกันเลย วันสงแดงไอ้อยากจะเจ้าไอ้ก็ที่ทุกเจ้า
ยัง
สู้เศร้าสู้เลย
เงา เงา
สวัสดีทุกคน วันนี้พี่จะ
ไหนไหนเก็บทรงไม่อยู่นี่กะ
มาร้องเพลงเก็บทรงไหมอยู่มันเป็นยังไง
เออนี่
เก็บทรงนะคะ เอาเลย เก็บทรงไหม ไม่อยู่มันเป็นยังไง มันเป็นยังไงทำไมมันเมาอย่างนี้ทำไมมันเมาทำไมมันเมาโดนไปสองสามนี่สามสี่สี่สี่สามสี่สี่สี่รุดดีเรือเลยรุดดีรุดดีรุดดี มันเมาอย่างเนี้ยมันอย่างนั้นทำไมมันอย่างนั้นมันยังไงมันเป็นเพราะฉันใช่ไหมเราฉันเกิดใจถูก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 ใจ
ได้ไง
ทำไม เก็บส่งไหมเรา มันเป็นยังไงมันเป็นยัง เอาอย่างนี้